สวัสดีค่ะแจ็คกี้ชาคลินหมายเลข 375 ค่ะ
ผู้เข้าประกวดอะไรคะ
ผู้เข้าประกวดชิงรั้งทองค่ะ ห้างทองหวังเงินกุ้งค่ะคะแนนเรานำไหมตอนนี้เท่าที่ไปถามเบื้องหลังมานะคะ
เออ
ก็คือบอกแล้วว่าติด1 ใน 5 แน่ๆ
เออ
วันนี้ก็คือพี่เกรทก็คือยังเป็นบุคคลที่เราหมายปรองอยู่
หนึ่งในใจ
ใช่ก็สเปคผู้ชายเราเป็นแบบนี้ไงยังไงก็คือก็ยังเป็นพี่เกดอยู่ใช่
อืม เออเป็น number one ในใจ
เป็น number one ในใจ
ค่ะล่าสุดก็มีการหอบดอกไม้ให้เขา
ช่อดอกไม้วาเลนไทน์
ใช
เอออันนี้เกิดอะไรขึ้นปกติผู้ชายเขาต้องให้ผู้หญิงนะ
่ ค่ะ เราเชิดเชิด
ผู้หญิงยุคใหม่
เราเชิดเชิดเราชอบเขาก่อนเขาไม่ได้ชอบเรา
เออ
ดอกไม้ทำไมเราต้องรอ
เออ
เออ
เราก็ให้เขาไปเลย
เออ
เราก็บุกไปเลยแต่จริงๆ
เขาบอกเหรอจะ
จริงๆจริงๆวันนั้นอะทำงานด้วยกัน
อ๋อ
ใช่จริงๆวันนั้นทำงานด้วยกันแล้วมันเหมือนก่อนวาเลนไทน์วันเดียวมั้งคะ
เราก็เลย
อืม
ก็เลย
plan content มาเลย
ใช่แล้วก็เลยถ้าอย่างนั้นก็ให้ดอกไม้พี่เขาดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม เออ
เราก็ใช้ชื่อพี่เขาทำมาหากินมานานแล้ว เอาจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็ควรจะต้องแบบให้เหมือนถ้าเป็นปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องเอามาลัยไปไหว้แต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เอาช่อดอกไม้ไปให้ละกันแล้วก็มีการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบขอบคุณนะที่แบบว่าให้ชื่อมาแบบทำมาหากินตลอดเลยแล้วก็ไม่เคยว่าเลยอะไรอย่างเงี้
เออ อ่า เออ เออ อืม เออ
อันนี้ด้วยความขอบคุณหรือด้วยความรักคะ
ย ด้วยความรักปรารถนาดีทั้งหมดที่มีให้
เป็นการเร่งทำคะแนนหรือเปล่า
เออ
ส่วนหนึ่ง
เออจริงๆจริงๆพอเราจีบเขาไปเรื่อยๆเขามีวี่แววว่าแบบจะ
ค่ะ
เออ
ใจอ่อนหรืออะไรอย่างงี้ให้เราไหมฮะ
หวั่นไหวมั้งมะ
ไม่นะ
ว่า
เอ๊ะฉันพูด
เขาไม่ใจอ่อนเลยเหรอ
ไม่เห็นแววไม่เห็นมีแววเลยเหรอคะ
ตอบตรงไปหรือเปล่าวะก็คือว่า <laughs> ก็คือ พี่เขาคือเราอะคุยกันแบบนี้อยู่แล้ว
เออ
ตั้งแต่แบบว่านานนมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้จักกันมานานก็คือจะมีแบบว่าพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
หรือ
จริงๆจะเกี้ยบอกว่าชอบพี่เกดมานานมากแล้วนะแต่เหมือนอยู่ๆทุกคนก็มัดรวมแกงโฮแล้วเอามาพุ่งทีเดียว
เออ เออ
พี่ก็เลยอ๋อได้
หรือว่าเราคิดว่าน้ำหยดลงหินทุกวันเขาต้องใจอ่อนสักวัน
เออมันต้องก่อนพักวันหนึ่ง
เออ
อุ้ยลมผ่านพอดีเลยอ่ะเหมือนเป็นช็อตนางเอกอ่ะ
โอเค
ก็ได้ก็
ก็ได้เหรอ
หนูก็จะไม่หยุดพยายามอย่างที่บอกว่ายังไงพี่เกดก็จะเป็นหนึ่งในใจเสมอ
เออเออเออ เออ
คิดว่าคะแนนนำเรา
แต่มันมีน้ำเออ
ฮะอะไรนะคะ
คะแนนเรานำไหมคะ
คะแนนเรานำไหมตอนนี้เท่าที่ไปถามเบื้องหลังมานะคะก็คือบอกแล้วว่าติด1 ใน 5 แน่
เออ
เออ top 5
เข้ารอบ
อีก
แน่นอน
ๆท็อป 5แน่นอน
374คนสู้ไม่ได้แน่
แต่ว่ารอบ keyword เราได้แน่นอน
ค่ะ รอบ keyword น่าจะไม่พลาดนะคะน่าจะไม่พลาด
ๆเออ เออถ้าสมมติวันนี้มีรอบ
ค่ะ
keyword ให้พูดถึงเกรทวรินทร์เราจะพูดว่าอะไรคะ30 วินาที
เริ่มเหรอ
เริ่มเลยค่ะ
เกตวรินทร์เริ่มค่ะ
อืม
ก็ยังเป็นพี่ชายที่น่ารักอยู่เสมอมา หากมีใจก็บอกมาตรงๆนะคะ ไม่ต้องทักมาแบบว่าวันแบบนิดๆหรือส่งว่าจะไม่เอานะคะ ก็คือแบบว่าพร้อมเลยทันทีในการสานต่อ
เออ
แต่
เออ
จริงๆไม่มีอะไร
ที่รู้สึกว่าเขาเขินมากเลยนะพี่เกรทน่ะ
เขาเข
เพราะปกติเขา
ิน
เออ
เป็นคนติ๊กที่เป็นคนจีบแต่เขาโดนจีบเขาบอกเขาเขินเขาทำตัวไม่ถูก
อืม
ใช
เราอยากผ่อนค่ลายเขาตรงนี้ไงบ้าง
อยากอะไรนะคะ
ผ่อนคลายให้
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
สบายใจ
มีอะไร relax ให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผ่อนคลายแบบ
ไม่มี จะเอาอะไรไปผ่อนคลายเขา แต่ คือหนูก็ชอบนะ คือด้วยความที่หนูก็ติดตามพี่เกรทมาตลอดใช่ปะ
เออ เออ
เราก็จะเห็นเลยว่าพี่เกรทไม่เคยมีมุมนี้เลยอะแต่พอเราเล่นไปตอนแรกเราก็ไม่คาดหวังว่าเขาจะเขิน
อ่า อืม
แต่ว่าพอวันหนึ่งที่แบบว่าเขาเขินขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมุมนี้น่ารัก เราก็เหมือนคนดูแหละที่แบบเฮ้ย
ใช
เออก็ยิ่งแบบ
่
มุมนี้น่ารักอะแล้วเราก็ชอบมุมนี้ของเขา
เอาชอบ
อืม
เราเลยหยอดไม่หยุดเลย
ไปอีก
เอ
เห็นไหมล่ะ
ชอบในตัวเขาเพิ่มขึ้นไปเลย
อแต่
เขาชอบ
อย่างนี้เราต้องเรียบร้อยไหมเราจะต้องเรียบร้อยเพื่อที่แบบว่าเอาใจเขาไหม
เออ เออเออ เออ
ไม่
นะ
ไม่
เป็นตัวของตัวเอง
ใช่เพราะว่า
ยืนยันตัวเอง
น่าจะจักระแห้งน่าจะจักระเปียกก่อนถ้าเรียบร้อยเพราะเกรง
เออ อ๋อ
ใช
เกรง
เราได้เคยเจ่อแม่เจ๊กุ้งไหม
อืม
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอค่ะเอาจริงๆเลยนะถ้าวันหนึ่งได้เจอเนี่ยไม่รู้จะทำหน้ายังไงเหมือนกันเพราะว่า
เออ
เขาก็เล่นเล่นใหญ่อยู่
ออกตัวแรงมากเลยอ่ะ
เออ เออแต่ตั้งแต่คลิปที่หมายเลข375ออกไปแฟนๆก็เชียร์เรานะ
เออ
ใช
ถือว่าเราเป็น
อยากให้ได้ลงเอย
่
มามืดมาเลยนะ
อ๋อ
เออ
เหรอ เอาจริงๆแฟนคลับน่าจะแบบว่าอยากให้เราได้กับใครสักคนเพราะว่าเห็นยายคนนี้มานานแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆที่เล่นไปอ่ะคือเราเห็นในเพจของห้างทองก่อนถูกไหมแล้วเขาอะแบบเหมือนเอาจริงๆนะเขาเขียนแคปชั่นทุกอย่างเหมือนเขาเรียกชื่อเรา
เออ เออ อืม ว้
อ่า
ว่า
ทุกอย่าง
าว
แจ็
มันเรียกชื่อ
แม่กุ้งเรียกแล้วแม่
คกี้
แล้ว
กุ้งเรียกอืม
แม่กุ้งเรียกเราก็เลยตอนแรกเราคิดก่อนประมาณวันครึ่งแล้วเราก็ต้องเหมือนเขาเรียกเราเนาะแล้วเอ๊ะไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวจะเยอะไปจะก็
อ่า
หรือยังไงดี
มันนิ่งไม่ได้
เออ
เราก็เลยหันไปหากองตอนนั้นถ่ายละครอยู่บอก รีบไหมคะบอก ม้วนผมอยู่บอกงั้นยืมทองได้ไหมคะแล้วขนทองทั้งหมดที่กองมีแล้วถ่ายทำคอนเทนต์ตอนนั้นเลย
เออ อ่า
บังเอิญกองก็มีทองไปอีก
เออ
บังเอิญกองมีทองเห็นไหมล่ะประโคมให้ทองดำชอ
เออ <laughs> ลืมเช็ดลืมเช็ด
เดินเช็ด
จริงๆแล้วเพจเจ๊กุ้งอาจจะแบบว่าเหลือแค่แท็กเราชื่อเราอย่างเดียวหรือเปล่า
มันรีบ ไม่ทราบอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดเอาเองเราคิดเองเราคิดยังไงก็ได้
อืม อืมอืมอืม
แสดงว่าถ้าเรามีโอกาสแวะไปนครสวรรค์เราก็อยากจะแวะไปหา
เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์
ที่ลมสัก
โอ้ยดูเป็นคน
ไม่เขาลอง
ล
ไม่มันต้อง
test ดูว่า
องภูมิว่า
ลองไงว่า
จำบ้าน
เราจำได้ไหม
ข้อมูลเราเป๊ะไหม
จำบ้านได้เปล่าเออ
อ๋อใช่เพชรบูรณ์ลมสัก
เป็นไหวพริบปฏิภาณ
ใช่ซึ่งได้เมื่อกี้ถือว่าได้คะแนน
เออ
แต่ที่รู้สึก
เออ
แต่จริง
ไงตอนนี้คนก็มองเราว่าผู้การที่ผู้หญิงจีบผู้ชายก่อนไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าอุ้ยน่าอายหรือเปล่าเป็นเรื่องที่แบบอุ้ยควรจะสมัยนี้เลยเรารู้สึกยังไงว่าเราเป็นไอดอลตรง
เออ
อ๋อ
นั้น
เอาจริงๆนะก็ปากดีในสื่อเอาเข้าจริงเอาเข้าจริงก็แบบว่าไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในสื่อเราก็ค่อนข้างปากดีซึ่ง
เออ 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 เออ
พี่เกดก็น่าจะทราบตรงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยว่าโอ๊ยพออยู่ด้วยกันละเงียบกิ๊บพอไมค์มาแค่นั้นแหละยายคนนี้แบบโอ้เห่าหอนดี
เออ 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 เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแจ็คกี้คิดว่าอาจจะด้วยที่แจ็คกี้มา
เออเออ
ตรงที่ตรงเวลาเหมือนตอนนี้คนแต่ละคนก็แบบว่าอยากจะเรียกร้องสิทธิให้ทุกเพศมีความเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะกี้ก็ดันแบบว่า
อืม
มาจีบพี่เขาคนก็อาจจะรู้สึกว่าตรงนี้มันก็ควรที่จะต้องเป็นสิทธิที่เท่าเทียมกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องรอให้ผู้ชายมาจีบอยู่ฝ่ายเดียว
อืมอืม
อืม
เราก็จะแบบว่านั่งยิ้มหวานอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้เราก็พุ่งเข้าไปหาเลยถามเลยถ้าแบบไม่ได้ก็ move on ผู้หญิงอย่างเราจะได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่เขายังไม่เคยมีการพูดว่าได้หรือไม่ได้เนาะ
ใครคะ
พี่เก๋
อ๋อไม่เคยค่ะไม่เคย
เออ งั้นเราก็หยดไปเรื่อยๆ
เราก็หยดไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
เออหินจะบล็อกไหมคะวันหนึ่ง
เราก็รอคอยว่าวันหนึ่งพี่เขาก็จะได้มีความรักที่ดี
อ้า
เรา
วดราม่าแล้วดราม่า
เป็นความรักที่ดีไหมคะ
ฮะ
อวยพรนะอวยพรนะ
เราเป็นความรักที่ดีไหมของพี่ไง
แต่เราเป็นความเออ
เราเป็นความรักที่ดีกว่าแต่ถ้าสมมติ
อ่า
เออ
เราเป็นความรักที่ดีแต่ว่าถ้าสมมติพี่เขาจะแบบมีเป็นตัวเป็นตนอ่ะ
คำดีๆต้องมา
เออ
เราก็คงจะแบบว่ายินดี
ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ด้วยแต่ก็ให้บอกก่อนล่วงหน้านิดนึง
นะวันนั้นเราจะจิกมือไหมเราจะร้องไห้ไหม
ขอ ให้
เอ๊ะ
เจ็บนะเจ็บนะ
ความรักที่แต่แบบ
เออ
ได้ไหม
ก็ลองเพลงนี้ความยินดีให้เขาเลย
ใช่ร้องเพลงนี้ใช่พร้อมเลยเพราะว่าแต่บอกก่อนล่วงหน้านิดนึงไม่ใช่เปิดตัวตอนเช้าเจอนักข่าวตอนบ่ายทำตัวไม่ถูกเหมือนกันอะไรอย่าง
เออ อืมอืมอืม
แจ็คอะไรแจ็คกี้รู้สึกไงในอีกมุมหนึ่งคือเราก็สวยเรากลัวไหมว่าพอเราจีบพี่เกรทมากๆแล้วหนุ่มๆจะไม่กล้าเข้ามาว่าอุ้ยเกิดว่าแจ็ค
งี้
อืม
กี้จะไม่สนใจ
ไม่มีใจ
เออหนุ่มๆคนอื่นหรือเปล่า
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าที่เงียบไปเนี่ยคืออะไร
คือตอนนี้มันมีเข้ามาบ้างไหมคะแจ็คกี้
เออ มันไม่ค่อยมีค่ะพูดคำว่าไม่ค่อยมันจะดูดีแต่มันไม่มีเลยนั่นแหละค่ะ
เออ อืมอืมหรืออืม
กลัวคนเข้าใจผิดไหมว่าเราจะต้องจีบพี่เจี๊ยบเอ้ยพี่เกรทอย่างเดียวก็เลยไม่กล้าเข้ามา
พี่เกด
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุผลนั้นส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างหลายๆรายการแจ็คกี้ก็บอกไปว่าแจ็คกี้ชอบเพราะว่ามันคือสเปคนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
ถ้าแบบมีผู้ชายที่แบบสเปคคล้ายๆแบบเนี้ยก็ไม่ได้ปิดกั้นค่ะเรียนเชิญกันเข้ามาเลย
อ่า
อ่ะ
เออ
เออ
จะมีเขาแบบเข้าทางมาทางเพื่อนๆเขาด้วยไหมให้ช่วยไหมอะไรอย่างงี้ไหม
เพื่อนใครนะคะ
เพื่อนๆพี่เกดอะไรอย่างเงี้ยแก๊งๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยพูดเหมือนรู้เลยอะ
โอ้ย
พูดเหมือนรู้เลยอะ
ยังไงอ่ะยังไง
ทำไมอ่ะ
inbox ฉันมีแต่คนแอบอ้างเป็นเพื่อนพี่เกดเต็มเลย
หรอ
จริงเหรอ
พี่เกดเต็มเลย
ใช่อะไรเรียกเข้ามาในชีวิตปะ
เออ
ไม่พี่ไม่เรียกเนาะคือแบบว่าเขียนมาแล้วก็สวัสดีครับผมตึ๊ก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 เพื่อนพี่เกสสมัยตึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนเกด
หรอหรือ
เออ
ขอจีบได้ไหมครับ
เขาจะมาช่วยเราหรือเปล่า
เออจะเป็น
อ๋อเขาจะมาจีบ
ไม่รู้
จะมาจีบเรา
เขาจะมาจีบไงแม่เขาบอกขอจีบได้ไหมครับอ่ะ
แล้วเราตอบเราอะไรอย่างงี้ไปไหมคะหรือว่า
อ้าว ขอ จีบได้ไหมครับ
ขอจีบได้ไหมครับเรา
เออปาดหน้า
เราก็เลยตอบไปว่า
เราก็ตอบไปส่วนใหญ่ว่าส่งโปรไฟล์ผู้จัดการเลยค่ะแบบว่า
อ่า
อ่า
ไลน์หรือว่าเบอร์โทรมีหน้า IG เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบส่งไปก่อนเลยนะคะก็คนมันเราเอาตรงๆคือเราไม่รู้จักกันมาก่อนเนาะอยู่ๆแบบทักมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่า
เออ เออเออ
สแกน
สแกนก่อนนิดนึงว่า
เออ
เอ๊ะมิตรหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
มิตรภาพ
มิตรภาพหรือมิจฉา
เออ
อะไรอย่างงี
สุด้ท้ายแล้วเราก็ยืนยันว่าพี่เกรทก็ยังคือหนึ่งในดวงใจของเรา
ยืนหนึ่งในใจเสมอ
ใช่เป็นพระเอกในดวงใจเป็น
อ่าอ่าอ่า
feel เหมือนคนชอบลีมินโฮ feel เดียวกัน
เออแต่ถ้าได้ล่ะ
ก็ดี
เออ